ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม คริสตศักราช 2024 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเอเวอร์ตัน 2-0 คริสตัลพาเลซเสมอลูตันทาวน์ 1-1 บอร์นมัธ AFC เสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-2 วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สชนะฟูแล่ม 2-1 อาร์เซนอลชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 ผลฟุตบอลอิตาลีซีเรียอา ซาสซูโอโลชนะโฟซิโนเน่ 1-0 กายาลีชนะซาแลนิตาน่า 4-2 โบโลญญาแพ้อินเตอร์มิลาน 0-1 เจนัวแพ้มอนซ่า 2-3 ผลฟุตบอลสเปนลาลิก้า บาเลนเซียชนะเกตาเฟ่ 1-0 คาร์ดิฟ CF ชนะแอตเลติโกมาดริด 2-0 กรานาดาแพ้เรอัลโซเซดัด 2-3 คิโรนา FC ชนะโอซาซูน่า 2-0 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกชนะ FSV ไมนซ์ 05 ผล 8-1 เอาบวกชนะ FC ไฮเดนไฮม์ 1-0 โบรุสเซียมึนกัดบัคเสมอโคโลส 3-3 อาร์บีไลซิกชนะ SV ดัมสตัด 98 ผล 2-0 แวร์เดอร์เบรเมนแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 1-2 ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีก 1 ลอริยองแพ้ลียง 0-2 ลองชนะเบรสต์ 1-0 ผลฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีกา 2 โฮลสตีนควีนชนะคาร์ลสรูเอสซี 1-0 เอสวีวีเฮนไวบาเดนเสมอฮันโนเวอร์ 96 ผล 1-1 ซาลเก้ 04 เสมอเอสซีพาเดอร์บอร์น 07 ผล 3-3 มักเดบุกแพ้เนิร์นแบร์ก 0-1 ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ คาร์ดิฟ CF ชนะอิปสวิชทาวน์ 2-1 มิลล์วอลล์ชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ 1-0 ฮัลล์ซิตี้เสมอเลสเตอร์ซิตี้ 2-2 แบล็กเบิร์นโรเวอร์เสมอพลีมัธอาร์ไกล์ 1-1 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอเรดิวิซี FC ทเวนเต้ เอนเชเดชนะสปาร์ตารอตเตอร์ดัม 2-1 อัลมีเล่ซิตี้ เสมอ FC อูแทค 1-1 RKC วาไว ชนะวีเทสอาร์แนม 3-1 ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีก 1 โปฮังสตีลเลอร์ ชนะแดกู FC 3-1 กิมชอนซังมู FC แพ้ อุลซาน HDFC 2-3 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J1 ลีก คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ แพ้เกียวโตซังงะ 0-1 FC โตเกียว แพ้ วิสเซลโกเบ 1-2 เซเรโซโอซาก้า ชนะโตเกียวเวอร์ดี้ 2-1 ผลฟุตบอลอินโดนีเซียลีกา 1 เปอร์ซิบบันดุง ชนะเปอร์ซิจาจาการ์ตา 2-1 เปอร์ซิสโซโล ชนะ PS บารีโตพูเตล่า 2-1 ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีก เมลเบิร์นซิตี้ ชนะ เวลลิงตันฟินิกซ์ 1-0 อดิเลดยูไนเต็ด แพ้เมลเบิร์นวิกตอรี่ 1-2 เพิร์ธกลอรี่ เสมอนิวคาสเซิลเจต 2-2 ผลฟุตบอลจีนฟุตบอลซูเปอร์ลีก เหอหนาน FC เสมอ เหมยโจวฮากา 2-2 ซานตงไทซาน เสมอปักกิ่งกัวอาน 0-0 เจ้อเจียงโป เสมอเซี่ยงไฮ้อีสต์เอเชีย 0-0 หนานทงจือหยุน แพ้ อู่ฮั่นทรีทาวน์ 1-3 ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by tded7mom นะครับ